เอาละครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นไกด์เริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสำรวจนะ มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอก ทุกคนมีอิสระเต็มที่นะอยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจเต็มที่เลย เพียงแต่คลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับผู้เริ่มใหม่ ให้เล่นได้สะดวกกันขึ้นนะ แล้วก็เป็นการป้องกันข้อผิดพลาดในการบริหารทรัพยากรด้วย สำหรับใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้เป็น spoil ไม่อยากแบบไม่อยากกดดูหรือกลัวเผลอกดดูก่อนเนี่ย ก็ให้ไปเล่นมาสัก เก้าสิบ วันก่อนนะ แล้วค่อยมาเปิดดูก็ได้ เอาละครับ ถ้าคุณยังอยู่ก็แสดงว่าพร้อมจะรับเคล็ดวิชากันแล้ว มาเริ่มเลย สิ่งสำคัญเมื่อเริ่มเกมมาเป้าหมายหลักก็คือการเก็บเลเวลจาก หนึ่งถึงสิบห้า ให้เร็วที่สุดนะ พยายามทำแต่ quest หลักนะครับ quest หลักจะเป็น quest ที่มีไอคอนสีเหลืองเท่านั้น ให้ละเว้นอย่างอื่นชั่วคราวนะ ไล่ทำ quest หลักไปก่อน อ่า เหตุผลที่เขาให้มาว่าทำไมถึงต้องทำ quest หลักก่อน เพราะว่าเมื่อเราไปถึงเลเวลสิบห้าเนี่ยเราจะปลดล็อกระบบสำคัญหลายอย่างนะ และทำให้รางวัลต่างๆเนี่ยดีขึ้นมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเลเวลสูงของรางวัลทุกกิจกรรมมันก็จะดีขึ้นด้วย การที่เราไปเสียเวลาทำ quest อื่นก่อนอะทำให้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่คุ้มนั่นเอง จะมีของยิบย่อยรายทางที่ทำได้ก็เป็นผีเสื้อนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เก็บไปได้ Waypoint เสาหินเป็นจุด warp เปิดต้องเปิดนะอันนี้จำเป็น แล้วก็ Explorer เอ็น พี ซี ที่เป็นกองไฟเนี่ยคุยด้วยเพื่อเปิดแผนที่อันนี้ก็จำเป็นนะ ส่วนไอ้รังผึ้งเนี่ยเขาบอกว่าให้ข้ามไปก่อน ต่อมาเป็นในส่วนของวิชาลับนะครับ วิชาลับชิ้นแรก Mystic Art เนี่ย Toad Stance ก็คือไอ้ท่ากบนะ จากหนังไอ้กังฟูฮัสเตอร์จะอยู่ในหมู่บ้านเริ่มต้นคุยกับ เอ็น พี ซี ก็จะได้เรียนนะ ไม่จำเป็นต้องเรียนตอนนี้ก็ได้มาเรียนใหม่ภายหลังก็ได้นะครับ อันนี้ สิ่งสำคัญต่อมาคือการเลือกศิลปะการต่อสู้ครั้งแรกและครั้งที่สอง เขาบอกว่าเมื่อเราทำถึง quest หลักที่ระบบแนะนำ Curio Exchange ให้ ให้ทำ quest รองอันนี้ทันที หลังจากนั้นเกมจะมีให้เลือกศิลปะการต่อสู้ Martial Art หนึ่งในสี่แบบ แบบแรกที่เขาแนะนำให้เลือกเลยนะ ให้เลือกพัดนะครับ ไอคอนรูปพัดไม้ไผ่ เป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็น skill heal ที่คุ้มค่าที่สุดในช่วงต้นเกมนะ ประหยัดทั้งยาและทรัพยากร สำหรับ skill ที่สองเขาบอกให้เลือกสายโจมตีนะ ที่มันสอดคล้องกับอาวุธเราเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยังมี damage เพิ่มเข้ามานะ แต่ถ้าอยากเลือกอย่างอื่นก็ได้ เพราะสุดท้ายทุก skill เราจะได้ครบอยู่แล้วได้จากการขโมยวิชาในภายหลังนั่นเอง สิ่งสำคัญต่อมาก็คือ quest ทะลวงขีดจำกัด Breakthrough จะมีตอนเลเวลสิบห้า นะครับ เมื่อถึงเลเวลสิบห้า จะมี quest Breakthrough ต้องทำทันที หากละเลยรางวัลจากกิจกรรมต่อไปจะน้อยลง และจะมีจุด Breakthrough ทุกๆ ห้า เลเวล หลังจากผ่านเลเวลสิบห้า ไปจะมีแนวทางดังนี้นะครับ เขาให้เรียงลำดับความสำคัญดังนี้ก็คือ ยังไงก็ทำ quest หลักก่อนนะ Main Mission Quest เนี่ย แล้วก็ทำ quest แขนงหลักเป็นไอคอนหนังสือ รองลงมาก็เป็น quest แขนงรองจุดสีน้ำเงิน หลังจากนั้นค่อยออกสำรวจได้อย่างอิสระ ถ้าหากว่า อี เอ็กซ์ พี ไม่พอให้กลับไปทำ quest สายนักดาบไอคอนหมวกสีฟ้า พวกนี้ให้ อี เอ็กซ์ พี และ Talent Point ดีมาก ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นการบริหารทรัพยากรมาเริ่มที่ Energy กันก่อน ก็อย่าให้เต็มเกิน สามร้อย ถ้าใกล้เต็มให้ไปทำ Stronghold หรือโหมด Co-op Level ต่ำนะครับ เพื่อฟาร์มเอาหินอัพ Mystic Art นะ แล้วก็อย่าใช้ยาเติมพลังงานก่อนเลเวล หกสิบเอ็ด ในส่วนต่อมาเป็นอุปกรณ์นะครับ เขาบอกว่าอย่าเสียพลังงานไปฟาร์มของช่วงต้นเกม ของที่ได้จาก quest หลักก็เพียงพอแล้ว เน้นค่าเกียร์สูงสุดไว้ก่อนนะ เน้น gear score สูงสุด หากเล่นด่านเดี่ยวแล้วเริ่มยากไม่ผ่าน ค่อยไปฟาร์มเพิ่มนิดหน่อยเอาก็ได้ ส่วนต่อมาเป็นคลังอาวุธนะครับ Armory เขาบอกว่าอุปกรณ์เก่าเนี่ยเอามาเก็บไว้จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี ถาวร ส่วนต่อมาเป็นระบบ Talent นะครับ พรสวรรค์ คุณจะได้ Talent อี เอ็กซ์ พี จากการเปิดหีบ quest และมินิเกมต่างๆ เมื่อเต็มหลอดจะได้รับ หนึ่ง Talent Point แนะนำให้ลงในเส้นหลักก่อนแล้วค่อยอัพสาขาย่อย เพราะว่าเส้นหลักจะปลดล็อกความสามารถสำคัญต่างๆ เช่น ท่าชาร์จโจมตี การใส่อาวุธ การสลับอาวุธ ปลดล็อกช่อง Mystic Art ทุกแต้มสำคัญมากควรใช้ทันทีที่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นไกด์และแนวทางเบื้องต้นที่ทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น และก็เป็นการป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมา ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวๆนี้อยู่แล้วมันจะพอเข้าใจอยู่แล้วว่าแนวทางมันจะไม่หนีกันนะ แล้วก็คือเราเอาเลเวลเยอะๆก่อน อย่าเพิ่งไปฟาร์มของไปฟาร์มอะไร เพราะว่าพอเลเวลเยอะเราจะปลดพวกฟังก์ชันสำคัญสำคัญหรือระบบสำคัญก่อน แล้วพอเลเวลเราตันเราค่อยมานั่ง build up ของหรือฟาร์มของอีกทีหนึ่ง เพราะการที่เราไปทำของมาก่อนเนี่ย พอเรา level up สุดท้ายของพวกนี้มันก็ต้องถูกเปลี่ยนอยู่ดีนะ ดังนั้นแนวทางหลักจึงโฟกัสไปที่การเก็บเลเวลก่อนเพื่อปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆของเกมนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาทำตัวคอนเทนต์เสริมหรือพวกฟีเจอร์เสริมรองลงมา ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ สุดท้ายมันอยู่ที่ว่าตัวเราเล่นแบบไหนและสนุกนะครับ คือผมไม่ strict นะ อาจจะไม่ต้องไปอัพตามเป๊ะๆที่บอกหรอก คืออยากได้ skill เนี้ยก็ไปอัพอันนี้ก่อน หรือว่าเห็นว่าอันนี้เท่ดีก็ไปอัพก่อนก็ได้นะ เพราะผมว่าความสำคัญหลักๆมันคือเราเล่นเกมสนุกมันก็เพียงพอแล้วนะ อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะนะว่าต้องแบบนู้นแบบนี้ อันนี้ก็ถือเป็นไกด์เขาเรียกว่าอะไร เป็นไกด์เป็นแนวทางป้องกันความผิดพลาดในการบริหารทรัพยากรแล้วกันนะครับ เป็นไกด์ที่แนะนำนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันในยุทธภพวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ